ตอนนอนนี่แหละ โดนโดน อยู่ตัวเดียวแล้วด้วย อุ้ย เกือบ โอ้โห โคตรเบาเลย โฟกัสหลอดเลือดอยู่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เอา โอ้ย แรงไปลูกพี่ หลบหลบ ไม่ได้อะ ขออีกที โอ้ย โอ้ นี่ไงขออีกทีเรียบร้อย <laughs> ไปเกิด เอ้า แล้วใครมาล้าเราเนี่ย อันนี้ อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวปาไม่โดน โอเค แล้วยิงยิงทันด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไร เดี๋ยวก่อน มาจากไง เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ ไอ้นี่ เล่นดีเผลอ โอ้ อย่าเพิ่งตีกันตาย ไปตอนนี้แหละ จังหวะนี้แหละ อ้าว ไม่ได้เหรอ โอ๊ย เฮ้ย จังหวะนี้แหละ <laughs> จังหวะนี้อะไรเรา อันนี้จับได้ไหม ไม่จับได้ เฮ้ย ยัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาแล้วเหรอ เฮ้ย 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 ทำเล่น ทำเล่น เฮ้ย เฮ้ย ได้เฉย ตายเปล่าอันนี้ โอ้ เฮ้ย กระเด็นถึงนี่เลยเหรอ เอาไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลแปลว่ายังไม่ได้จับใช่ปะ โอ้ย โอ้หมดเลยเหรอ เกินไปเป้า โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โดนทีเดียวตายเลย